สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับอันปฏิพัทธ์ออโต้นะครับขอสวัสดีคุณลูกค้าทุกคนด้วยนะครับแล้วก็คุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยอันมีรถสวยมารีวิวกันให้ดูกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับรับรองว่าถูกใจคุณลูกค้าหลายๆคนแน่นอนนะครับสำหรับใครนะฮะที่กำลังมีแผนจะออกรถมือสองนะครับใช้สักคันหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งกระบะนะครับหรือว่าตอนเดียวที่เป็นเพลาเดิมเพลาลอยนะครับตอนนี้ที่ร้านเรามีรถให้เลือกสรรค่อนข้างที่จะครบทุกรูปแบบนะครับแล้วก็ตอบโจทย์ในการใช้งานนะครับแต่สำหรับวันนี้นะครับมีอีกรถอีกรุ่นหนึ่งนะฮะที่คุณลูกค้าไม่ควรพลาดเด็ดขาดนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวรถพร้อมๆกันเลยครับ สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับอันปฏิพัทธ์ออโต้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวอันจะพาไปดูนะครับกองทัพอีโคคาร์นะครับเพราะว่าเลือกสรรมาให้กับคุณลูกค้าแล้วนะครับแต่นะครับวันนี้เรามีตัวเลือกคุณลูกค้าเยอะมากนะครับใครดูเป็นคันไหนไว้นะครับหรือว่ามีแผนนะครับจะออกรถรุ่นไหนไว้นะครับพันสองนะฮะเรามีคุณลูกค้าเลือกเยอะมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวรถคันนู้นกันเลยครับ สำหรับวันนี้นะครับอันอยากจะพาคุณลูกค้าทุกคนนะครับมาเลือกสรรอีโคคาร์นะครับตามแบบที่ตัวเราชอบนะครับวันนี้เนี่ยเรามีให้เลือกหลายแบบหลายแบรนด์นะครับแล้วแต่คุณลูกค้าชอบเลยทั้งที่เป็นตัวซีดานสี่ประตูนะครับแล้วก็ที่เป็นตัวแฮชแบ็กห้าประตูนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวอันจะไล่รายละเอียดตัวให้ใช้สำหรับคุณลูกค้าดูนะครับราคาความน่าใช้นะครับแล้วก็รุ่นไหนถูกใจยังไงติดต่อเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มดูคันแรกกันเลยครับสำหรับคันแรกนะครับก็จะเป็นตัว Mitsubishi Mirage นะครับคันนี้เนี่ยจะเป็น หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ นะครับรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับสำหรับคันนี้เนี่ยราคาจะอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอันย้ำอีกรอบนึงครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับตัวรถเป็นสีส้มเดิมโรงงานนะครับทุกคันไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับชนเบาชนน้อยอะไรงี้ไม่มีแน่นอนนะครับอีโคคาร์ห้าประตูนะครับรุ่นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่ง Mitsubishi Mirage นะครับเราไม่ได้มีแค่สีส้มสีเดียวนะครับเดี๋ยวเราไปดูสีเทาอีกคันหนึ่งนะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยเดี๋ยวอาจจะไล่ให้ดูไปทีละคันเลยนะครับในส่วนของตัวด้านหน้านะครับก็จะมี Daytime Running Light นะครับหรือว่าคิ้วกันชนล่างนะครับตรงนี้ก็จะเป็นโครเมียมนะครับตัวรถสวยนะฮะอีกสีหนึ่งนะครับที่วัยรุ่นนะครับน่าจะชอบเครื่องพันสองนะฮะน่าใช้น่าขับนะครับไม่ว่าจะเป็นในตัวเมืองนะครับในชีวิตประจำวันหรือว่าออกต่างจังหวัดนะครับพันสองนะฮะในเรื่องของสมรรถนะในการขับขี่ดีแน่นอนนะครับและในเรื่องของออปชันเนี่ยจัดเต็มนะครับราคานะครับย้ำนะฮะ สองแส นเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอันนี้คือคันแรกนะครับน่าจับต้องนะครับน่าเป็นเจ้าของนะครับเดี๋ยวเรามาดูคันที่สองกันเลยในส่วนคันที่สองนะครับก็จะเป็นนิสสันมาร์ชนะครับอีโคคาร์ต้นตำรับสำหรับหลายๆคันนะครับมาร์ชเนี่ยถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ได้ยอดนิยมจากคุณลูกค้าหลายแนวนะฮะหลายกลุ่มนะครับแล้วก็หลายหลากหลายอาชีพนะครับคันนี้เนี่ยเป็นตัว หนึ่งจุดสอง อี นะครับรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเป็นตัวรองท็อปนะฮะเกียร์ออโต้นะครับเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย เหมือนกันนะครับตรงนี้เนี่ยคุณลูกค้าน่าจะเห็นกันแล้วนะฮะในเรื่องของเฉดสีสวยมากนะครับเป็นสีฟ้าน้ำทะเลนะครับรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับคันนี้เนี่ยจะราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าพัน บาทนะครับอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นมิราจที่เราดูมาเมื่อกี้นี้นะครับหรือว่าจะเป็นนิสสันมาร์ชนะครับที่เรากำลังดูอยู่ตอนนี้นะครับ สามแสนเก้าพัน บาทเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูคันที่สามดีกว่าครับเรามาดูคันที่สามกันบ้างนะครับสำหรับคันนี้ก็จะเป็น Mitsubishi Mirage เหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ นะครับสำหรับคันนี้เนี่ยจะราคาอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสองศูนย์หนึ่งเก้า รถปีเดียวนะครับอีโคคาร์ห้าประตูอีกคันหนึ่งนะครับแต่ส่วนสำหรับสีนี้จะเป็นสีเทานะครับมีคุณลูกค้าเลือกทั้งสีส้มนะฮะแล้วก็สีเทาเป็นแบบนี้นะครับส่วนคันนี้ของแต่งเต็มนะครับข้างหน้าก็จะมี daylight นะครับมีสเกิร์ตรอบคันนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวด้านข้างนะครับล้อแม็กนะฮะขอบ สิบห้า นะครับพร้อมยางปี สองพันยี่สิบ เบิกให้ใหม่นะครับ อาร์ อี สามสิบ นะฮะสีบรอนซ์เงินนะครับตรงนี้เนี่ยคุณลูกค้าสามารถเลือกลายได้นะครับบางทีเนี่ยเราดูตัวสีรถสีเทาแบบนี้นะครับใส่ ที อี เข้าไหมใส่ ซี อี เข้าไหมนะครับอันนี้เดี๋ยวเรามาลองดูหน้าร้านกันอีกทีได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับเลือกได้นะครับ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเครดิตดีฟรีดาวน์อีกเช่นกันนะครับอันนี้คือในส่วนของคันที่สามนะฮะอีโคคาร์ยอดนิยมนะครับหลายๆแบรนด์หลายๆรุ่นนะครับมารวมกันอยู่ในคลิปนี้นะครับแล้วก็มารวมอยู่กับทางปางร้านปฏิพัทธ์ออโต้นะครับเพื่อคัดสรรให้คุณลูกค้ามาเลือกชมมาเป็นเจ้าของกันได้แล้วนะฮะใครสนใจนะครับดูคันไหนไว้ดูแบรนด์ไหนไว้นะครับรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูคันที่สี่กันดีกว่าครับสำหรับคันที่สี่นะครับอีโคคาร์ห้าประตูอีกรุ่นหนึ่งที่เราไม่พูดไม่ได้เลยนะครับแล้วก็เป็นรุ่นที่ยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับคุณลูกค้าหลายคนที่มาออกกันที่ร้านเราเนี่ยชอบใจถูกใจนะครับรถสวยนะฮะสำหรับตัวคันนี้นะครับเป็น Toyota Yaris Hatchback ห้าประตูนะครับ หนึ่งจุดสอง ตัว J นะครับถือว่าเป็นตัวเริ่มต้นนะครับสำหรับคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะฮะสีขาวเดิมโรงงานนะครับราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอันย้ำอีกรอบนึงนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเรามีให้เลือกทั้งตัวที่เป็นสี่ประตูนะครับและก็ห้าประตูแบบนี้นะครับสีขาวเดิมโรงงานปี สองพันสิบเก้า นะครับยาริสตัวห้าประตูเป็นหนึ่งตัวเลือกนะฮะให้คุณลูกค้านะครับลองเข้ามาเลือกชมได้นะครับถ้าเกิดเราเน้นในส่วนของรถที่เป็นแบรนด์หลักนะฮะอย่างโตโยต้านะครับแน่นอนอยู่แล้วนะฮะศูนย์บริการเยอะอะไรถูกนะครับสามารถหาซ่อมได้ง่ายนะครับยาริสถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะฮะที่มีคุณลูกค้าถามเข้ามาเยอะที่สุดนะครับและก็ที่สำคัญเครดิตดีฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับอันนี้คือในส่วนของคันที่สี่สำหรับตัวเซตที่เป็นอีโคคาร์นะครับเดี๋ยวเราไปดูสำหรับคันที่ห้ากันต่อดีกว่าครับ สำหรับคันที่ห้านะครับเมื่อกี้เราดูเป็นตัวมิลาดนะครับที่เป็น ห้า ประตูไปแล้ว คราวนี้เรามาดูแฝดผู้น้องกันบ้างนะครับนั่นก็คือ Mitsubishi Attrage นะครับ Attrage เนี่ยก็จะเป็นตัว สี่ ประตูนะครับคันนี้ก็จะเป็น หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ นะครับรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับคันนี้จะราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอันย้ำอีกรอบนึงครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับแอททราจนี่ด้านหน้าก็จะเต็มเลยนะฮะตัวรถสวยมากนะครับสีเทานะครับกระจังหน้าโครเมียมนะครับแล้วก็มี Daytime Running Light คู่หน้านะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้พร้อมเลยนะครับคุณลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับระหว่าง Attrage ที่เป็น สี่ ประตูแบบนี้นะครับหรือว่า Mirage ที่เป็น ห้า ประตูนะครับทั้ง สอง แบบน่าใช้ทั้งคู่นะครับอเนกประสงค์ทั้งคู่แล้วก็เป็นเครื่องพันสองทั้งคู่นะครับตรงนี้ถ้าเกิดเราดูเป็นแบรนด์ไหนไว้นะครับหรือว่าตัว Mirage หรือว่าเป็นตัว Attrage แบบนี้นะครับมาเลือกสรรที่ร้านได้เลยนะครับรถสวยพร้อมใช้งานนะครับแล้วก็ของแต่งเต็มนะครับใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูคันถัดไปกันเลยดีกว่าครับเอาล่ะนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยขอนำเสนอเลยนะครับอีกรุ่นหนึ่งที่ครองใจคุณลูกค้าหลายคนนะครับแล้วก็มีคุณลูกค้าหลายคนสอบถามกันเข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับคันนี้เป็นตัวนิสสันอเมร่านะครับ หนึ่งจุดสอง E Sportech นะครับอีโคคาร์หนึ่งรุ่นนะฮะที่ไม่ควรพลาดนะครับเพราะว่าอะไรนะฮะอย่างแรกเลยนะครับเราดูในส่วนของตัวที่เป็น body เนี่ยนะครับเขาจะเหมือนในรถของ B segment เลยก็ว่าได้นะครับคันนี้เนี่ยเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะฮะราคาเบาๆนะครับแล้วเป็นตัว E Sportech ด้วยนะครับสำหรับนิสสันอเมร่านะครับ หนึ่งจุดสอง E Sportech นะครับคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า ราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอันย้ำอีกรอบนึงครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์อีกได้เช่นกันนะครับรถปีใหม่นะครับอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะฮะในเรื่องของตัว body หรือว่ารูปลักษณ์เนี่ยนะครับความสวยหรูนะครับความโฉบเฉี่ยวสมรรถนะในการขับขี่แล้วก็เป็นเครื่องพันสองนะครับเรื่องของความประหยัดน้ำมันเนี่ยมีมาแน่นอนอยู่แล้วนะครับอเมร่าถือเป็นอีกรุ่นหนึ่งถ้าเกิดใครต้องการตัวที่ body ใหญ่หน่อยนะครับเน้นเป็นอเมร่าเลยนะครับตรงนี้อันขอแนะนำให้นะครับมาดูตัวรถที่ร้านได้มาทดลองขับได้นะครับรถสวยปีใหม่ไมล์น้อยผ่อนสบายนะครับแล้วก็ราคาถูกอเมร่าอีกคันหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูคันถัดไปกันต่อดีกว่าครับในส่วนของคันสุดท้ายนะครับสำหรับแบรนด์นี้เราไม่พูดถึงก็ไม่ได้เลยนะครับเมื่อกี้เราดูตัว Toyota ที่เป็นยาริสห้าประตูไปแล้วนะครับแล้วเราจะขาด เอ ที เข้าไปได้ไงนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นตัว Toyota Yaris เอ ที นะครับ หนึ่งจุดสอง ตัว E รถปี สองพันสิบแปด นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวรองท็อปนะครับขึ้นชื่อว่าเป็นตัว E ก็จะมีออปชันเยอะหน่อยนะฮะอย่างเช่นเป็นตัว Air Auto นะครับประมาณนี้นะครับในส่วนคันนี้เนี่ยเป็นตัว สี่ ประตูซีดานนะครับ Yaris ห้า ประตูนะครับแล้วก็ตัว เอ ที เนี่ยจะเป็น สี่ ประตูนะครับสำหรับ Yaris เอ ที นะครับคันนี้ หนึ่งจุดสอง ตัว E นะครับราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอันย้ำอีกรอบนึงนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถที่คุณลูกค้าดูมาเมื่อกี้นี้นะครับไม่ว่าจะเป็น Mitsubishi นะครับนิสสันนะฮะหรือว่า Toyota นะครับทุกๆคันเครดิตดีฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับตรงนี้เนี่ยเราพยายามคัดสรรนะฮะรถที่ดีที่สุดรถที่สวยที่สุดนะครับมานำเสนอให้สำหรับคุณลูกค้าได้เลือกสรรนะฮะแล้วก็มาเป็นเจ้าของกันที่ร้านกันนะครับร้านปฏิพัทธ์ออโต้นะครับรอให้คุณลูกค้ามาเลือกชมนะฮะมาทดลองขับนะครับปรึกษานะครับหรือว่าสอบถามในเรื่องของเอกสารในการออกรถตรงนี้นะครับสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับเรามีรถให้คุณลูกค้าเลือกสรรมากกว่า สองร้อย คันแน่นอนนะครับตรงนี้ถ้าเกิดดูผ่านตามมาเมื่อกี้นี้ถูกใจคันไหน ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวอ่านไปสรุปหน้ารถให้ฟังอีกทีนะครับไป สำหรับขบวนรถอีโคคาร์นะครับเมื่อกี้ที่เราดูไปนะครับจริงๆเราไม่ได้มีแค่นี้นะครับเรามีคุณลูกค้าเลือกอีกเยอะนะครับตรงนี้ถ้าเกิดสนใจรุ่นไหนเป็นพิเศษนะครับสามารถเข้ามาดูตัวรถที่ร้านได้มาทดลองขับได้นะครับและก็ที่สำคัญนะฮะไม่ว่าจะเป็นปี สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า นะครับตรงนี้เนี่ยเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ พันสองร้อย อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากในรถ segment A นะครับตรงนี้เรามีคุณลูกค้าเลือกเยอะทั้งในส่วนของที่เป็นแบรนด์หลักนะครับมิตซูบิชินิสสันนะฮะหรือว่าโตโยต้านะครับคันไหนถูกใจยังไงนะฮะลองเข้ามาคุยรายละเอียดที่ร้านดูก่อนได้นะครับไม่ว่าจะมีเครดิตหรือว่าไม่มีเครดิตนะครับตรงนี้ทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับของแต่งครบอีโคคาร์มีทั้งห้าประตูและก็สี่ประตูนะครับคุณลูกค้าชอบเป็นแบบไหนหรือว่าสไตล์การใช้งานของเราเป็นแบบไหนนะครับมาดูตัวรถที่ร้านนะครับมาทดลองขับได้นะครับอยากให้คุณลูกค้าทุกคนนะฮะได้รถสวยๆจากทางร้านเราไปใช้งานนะครับยินดีนะครับแล้วก็พร้อมให้บริการคุณลูกค้าทุกคนนะครับใครสนใจรีบติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวอ่านก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับเป็นกำลังใจกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมีคลิปมารีวิวรถสวยๆให้ดูอีกเรื่อยๆนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ดูคลิปนี้แล้วถูกใจยังไงติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมีเจ้าที่เซลล์คอยให้บริการอยู่แล้วนะครับอยากได้รถสวยๆไม่ใช่เรื่องยากนะครับมาหาที่เราได้รถจบครบแน่นอนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ